ครับสำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มของพวกผมนะครับ จะมานำเสนอปัญหาของที่ดินที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งประเด็นที่กับผมนำมานำเสนอวันนี้ครับ คือการครอบครองที่ดินสปกโดยมิชอบนะครับ สาเหตุที่เลือกประเด็นนี้นะครับ นั่นก็เพราะว่าปัญหาการครอบครองที่ดินสปกโดยมิชอบนั้น เป็นปัญหาที่พบได้ในแพร่หลายในปัจจุบัน ซึ่งที่ดินเหล่านี้เป็นของรัฐที่รัฐจะจัดเฉพาะให้บุคคลที่มีความสามารถ และคุณสมบัติที่รัฐจัดกำหนดให้เท่านั้นนะครับ จึงทำให้พวกผมมีความสนใจที่ศึกษาศึกษาในเรื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักในที่ดินก่อนนะครับ ซึ่งที่ดินในในประเทศไทยนะครับ จะตีความหมายได้สองประเภทดังนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่งความหมายตามพจนานุกรมนะครับ ซึ่งพจนานุกรมของประเทศไทยนะครับ ได้ให้ความหมายที่ดินไว้ว่า ผืนแผ่นดินหรือพื้นดิน ประเภทที่สองความหมายตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมาตราที่หนึ่งแห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ ได้บัญญัติไว้ว่า พื้นที่ดินทั่วไปให้และให้ความรวมไปถึงภูเขา ห้วย หนอง คลอง บึง บาง ลำน้ำ ทะเลสาบ เกาะ และที่ชายทะเลด้วยนะครับ ที่ดินสปกนะครับ ที่ดินสปกหมายถึงบริเวณที่ดินที่ได้มีการประกาศให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน ซึ่งจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ หรือจะเรียกโดยย่อว่าสปกก็ได้ครับ ต่อไปจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับ หรือที่เรียกย่อว่าสปกเป็นหน่วยงานของรัฐที่สังกัดอยู่ในกระทรวงเกษตรเกษตรและสหกรณ์จะถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อปรับปรุงเกี่ยวกับสิทธิและการถือครองในที่ดินเพื่อเกษตรกรรม รวมตลอดถึงการจัดที่อยู่อาศัยในที่ดินเพื่อเกษตรกรรมด้วยครับ อำนาจหน้าที่ของสปกนะครับ อำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบของสปกนั้น จะถูกบัญญัติอยู่ในพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยแบ่งออกเป็นคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม และคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับ
ครับสำหรับคณะการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม จะมีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบก็คือการกำหนดนโยบาย มาตรการ ข้อบังคับ ตลอดไปจนถึงการควบคุมการบริหารงานของสบกครับ รวมทั้งอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา สิบเก้า เช่น การจัดหาที่ดินของรัฐเพื่อนำมาใช้ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับ สำหรับคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดจะมีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบก็คือ การกำหนดมาตรการวิธีการปฏิบัติงานของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดครับ รวมถึงอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา ยี่สิบ ครับ เขตปฏิรูปที่ดินนะครับ เขตปฏิรูปที่ดินจะมีความเกี่ยวข้องกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม โดยพื้นที่เขตดำเนินการก็คือ พื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดินที่สปก.ได้นำมาดำเนินการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับ จะจัดเกษตรกรเข้าไปทำประโยชน์ หรือสปก.ได้เข้าไปดำเนินการในพื้นที่นั้นครับ หนังสือแสดงสิทธิในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ ได้แก่ สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่จะแสดงสิทธิ์ให้ประชาชนได้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนั้นครับ
หลักเกณฑ์สำคัญของการครอบครองที่ดิน สปก. ที่ดิน สปก. เป็นที่ดินที่ภาครัฐจะยกให้เกษตรกร เพื่อใช้สำหรับเป็นที่ดินในการทำมาหากินด้านการเกษตร หรือผู้ประกอบกิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมเท่านั้น และไม่สามารถทำการซื้อขายที่ดิน สปก. ได้ แต่จะสามารถตกทอดแก่ทายาททางมรดกได้ รัฐสามารถเรียกคืนได้หากพบว่าประชาชนมิได้ใช้เพื่อทำการเกษตร แต่สามารถเช่าได้เพื่อเกษตรกรรมเท่านั้น มิให้เช่าเพื่อจุดประสงค์เป็นอย่างอื่น ซึ่ง สปก. สี่ขีดศูนย์หนึ่ง สามารถจำแนกได้ดังนี้ สาเหตุที่รัฐมอบที่ดิน สปก. ให้คือ หนึ่ง มอบให้ประชาชน เพื่อให้ประชาชนไปทำประโยชน์ในทางด้านการเกษตร สอง มอบให้กับสถาบันทางการเกษตรกร คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิได้ที่ดิน สปก. เป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ผู้ยากจน ผู้จบการศึกษาเกษตรกรรม ผู้เป็นบุตรของเกษตรกรรม โดยต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ มีสัญชาติไทย มีความประพฤติดี และซื่อสัตย์สุจริต บรรลุนิติภาวะหรือเป็นหัวหน้าครอบครัว มีร่างกายสมบูรณ์ ขยันขันแข็ง และสามารถประกอบการเกษตรได้ ไม่เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ เป็นผู้ยินยอมปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับและเงื่อนไขที่รัฐได้กำหนด และไม่มีที่ดินเพื่อประกอบเกษตรกรรมเป็นของตนเองหรือของบุคคลในครอบครัวเดียวกัน หรือมีเพียงที่ดินเล็กน้อยแต่ไม่เพียงพอแก่การประกอบเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงชีพได้ ผู้ที่มีสิทธิได้รับการจัดที่ดิน สปก. มี สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง เกษตรกร สอง ผู้ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก สาม สถาบันเกษตรกรรม
ต่อมาการครอบครองที่ดิน สปก. โดยมิชอบ นิยามของคำว่า โดยมิชอบ ในทางกฎหมายนั้น หมายถึง ที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผนทางราชการ ซึ่งการครอบครองที่ดิน สปก. โดยมิชอบ คือ การครอบครองที่ดิน สปก. โดยกระทำการบนที่ดินนอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดไว้ หลักฐานการยื่นคำร้องเพื่อขอรับการจัดการที่ดิน การยื่นคำร้องขอรับการจัดการที่ดิน หลักฐานที่ใช้ยื่นมี หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม หลักฐานการมีที่ดิน ถ้ามี การมอบหนังสือรับมอบที่ดินสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเกษตรกรรม เกษตรกรที่ได้รับคัดเลือกมีการนัดมอบแปลงที่ดิน และมอบหนังสือรับรอง โดยลงลายมือชื่อในหนังสือรับมอบที่ดินไว้เป็นหลักฐาน การออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เป็นคำสั่งทางปกครอง ที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ จะเกิดขึ้นได้จะต้องมีคำขอการจัดการที่ดินจาก สปก. โดยนำบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และทะเบียนสมรสถ้ามีมาแสดงด้วย
สำหรับหน้าที่ของผู้ที่ได้ที่ดิน สปก.จากรัฐ เมื่อได้รับที่ดิน สปก.จากรัฐแล้ว ทำให้ผู้ที่ได้รับมอบที่ดินจากรัฐ เพื่อให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำประโยชน์ในที่ดินด้วยตนเอง สอง ไม่นำที่ดินทั้งหมดหรือบางส่วนไปให้บุคคลอื่น ไม่ว่าจะโดยการขาย ให้เช่า หรือให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้น สาม ขุดบ่อได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินจากเนื้อที่ทั้งหมดที่ได้รับอนุญาตจาก สอ ปอ กอและไม่นำที่ดินที่ขุดออกนั้นออกจากแปลง สี่ ดูแลหมุดหลักฐานและหลักเขตที่ดิน มิให้เกิดความชำรุดหรือเคลื่อนย้ายออกจากที่ดิน ห้า ไม่เปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินจนทำให้ไม่เหมาะสมกับการเกษตรกรรม หก ปลูกบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างใด ๆ ได้ตามสมควร เจ็ด ยินยอมทำสัญญาและปฏิบัติตามสัญญากับ สอ ปอ กอ แปด ไม่ทำให้สิ่งก่อสร้างและสภาพแวดล้อมในที่ดินนั้นเสียหาย ผู้ที่ได้รับที่ดิน สอ ปอ กอจากรัฐจะสิ้นสิทธิในการทำประโยชน์บนที่ดิน สอ ปอ กอได้ก็ต่อเมื่อ ตาย เลิกสถาบันเกษตรกร หรือสละสิทธิ์เว้นแต่จะมีการตกทอดทางมรดก และโอนสิทธิการทำประโยชน์ให้บุคคลอื่น ทำให้ขาดคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ขาดคุณสมบัติสัญชาติไทย ขาดคุณสมบัติเป็นเกษตรกรตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และขาดคุณสมบัติในการมีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง หรือของบุคคลในครอบครัวเดียวกันเพียงพอแก่การเลี้ยงชีพอยู่แล้ว สำหรับปัญหาการครอบครองที่ดิน สอ ปอ กอโดยมิชอบ สำหรับปัญหาการครอบครองที่ดิน สอ ปอ กอโดยมิชอบ มีอยู่ด้วยกัน ห้า ปัญหานั่นก็คือ หนึ่ง การซื้อขายที่ดิน สอ ปอ กอที่ดิน สอ ปอ กอไม่สามารถทำการซื้อขายกันได้ ตามบทบัญญัติพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตามมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งเป็นที่ดินที่ได้รับมาเพื่อทำการเกษตรกรรมเท่านั้น จึงไม่สามารถที่จะนำที่ดินเหล่านี้ไปกระทำในเชิงพาณิชย์ได้ ได้แก่ การแบ่งแยก การโอนสิทธิในที่ดิน การซื้อขาย สอง การขาดคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ตามที่รัฐได้กำหนดไว้ ซึ่งโดยปกติรัฐจะกำหนดคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของผู้ที่มีสิทธิได้รับที่ดิน สอ ปอ กอ สาม การโอนที่ดิน สอ ปอ กอให้ผู้ที่มิได้เป็นเกษตรกรหรือประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก การโอนที่ดินชนิดดังกล่าวนั้นไม่สามารถทำได้ตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตามมาตรา สามสิบเก้า สี่ ทายาทที่รับโอนที่ดิน สอ ปอ กอ มิได้เป็นเกษตรกร หรือประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก ซึ่งทายาททางมรดกจะต้องเป็นเกษตรกร หรือประสงค์ที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักด้วย ห้า สำหรับที่ดินของ สอ ปอ กอนั้น ผู้ครอบครองเป็นเพียงผู้มีสิทธิได้รับจัดสรรที่ดินเพื่อทำกินจาก สอ ปอ กอ จึงไม่ได้มีสิทธิหรือกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นด้วย เมื่อผู้ได้รับจัดสรรสละการครอบครองแล้ว สิทธิครอบครองก็ย่อมตกคืนไปแก่บุคคลธรรมดา จึงไม่อาจแย่งการครอบครองกันได้ ซึ่งปัญหาการครอบครองที่ดิน สอ ปอ กอโดยมิชอบ มีแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าว คือ
ต่อมาการถูกเพิกถอนครับ ผู้ยื่นคำขอเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินไม่ใช่ผู้มีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดสิทธิในการครอบครองที่ดินดังกล่าว ก็ย่อมต้องถูกเพิกถอนไปตามกฎหมาย เพราะการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อจะลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยให้โอกาสกับเกษตรกรผู้ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจนเท่านั้นครับ ต่อมาเป็นคำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวข้องครับ ได้แก่คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสองหนึ่งหนึ่ง ทับสองห้าหกศูนย์ กล่าวว่าโจทก์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.แต่กลับรับเงินและให้จำเลยเข้าทำประโยชน์แทน จึงเป็นการครอบครองที่ดินสปก.โดยมิชอบ ต่อมาเป็นคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าหนึ่งเจ็ดสอง ทับสองห้าหกศูนย์ กล่าวว่าโจทก์ขายที่ดินสปก.ให้แก่จำเลย เป็นการครอบครองที่ดินสปก.โดยมิชอบ เพราะที่ดินสปก.ไม่สามารถโอนแก่กันได้ เว้นแต่การตกทอดทางมรดก ต่อมาเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการครอบครองที่ดินสปก.ครับ ได้แก่พระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา สี่ มาตรา หก มาตรา ยี่สิบห้า และมาตรา ยี่สิบแปด ครับ ต่อมาเป็นพระราชบัญญัติกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการเป็นเกษตรกรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตราที่ สาม ครับ ต่อมาเป็นระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการคัดเลือก และจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดทางมรดกสิทธิการเช่าหรือเช่าซื้อ และการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ